สวัสดีค่ะ แม่อุมาพยากรณ์ค่ะ มาดูดวงรายวันนะคะ ไพ่ส่วนรวมค่ะ ดูวันต่อวัน ไพ่นี้เป็นไพ่ส่วนรวม ดูวันต่อวันว่าจะไปตรงกับของใครบ้างนะคะ เริ่มต้นของคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ ความอุดมสมบูรณ์นะคะ วันนี้มีสิ่งที่ว่าความอุดมสมบูรณ์ ความสุขอุดมสมบูรณ์สิ่งที่มุ่งหวังนะคะ วันนี้คุณมีมีความคุณคิดเดินเดินไปข้างหน้าไปทำอะไรมีความสำเร็จมีความอุดมสมบูรณ์ชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลง คุณทำที่ถูกที่ควรอย่าลืมนะคะ พลังบุญพลังบุญพลังกุศลจะทำให้คุณเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณได้ เหมือนฉุดบุญเก่าขึ้นมาบุญกุศลเก่าๆที่สร้างทำไว้นะคะ คนที่สร้างความดีชีวิตคุณได้เปลี่ยนแปลง วันนี้ทำให้ถูกให้ต้องทำสิ่งดีๆ คุณจะมีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงนะคะ อุดมสมบูรณ์เขาบอกว่าคุณใช้หลักธรรมเป็นที่ตั้งบุญกุศลเก่าเป็นที่ตั้งเก้าถ้วยเนี่ยเหลือเฟือแปดถ้วยนี่ก็เพราะคุณทำด้วยตัวของคุณเอง คุณคิดให้ถูกให้ควรถูกให้ถูกให้ต้องวันนี้เป็นวันดีของคุณนะคะ ของคนเกิดวันอาทิตย์วันนี้เป็นวันที่คุณจะ ปรับตัวได้แก้เหมือนว่าอะไรที่ติดที่ขัดมาคุณหาทางออกได้มีคุณจะได้รับข่าวดีมีเรื่องดีๆเข้ามาหาตัวคุณนะคะ วันความในครอบครัวความรักคนที่ไม่มีความรักก็จะเจอความรักคนหนุ่มคนสาวอะไรอย่างนี้นะคะ ส่วนเนี่ยชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลงบางทีก็คนเราลำเดี๋ยวคุณชะตาชีวิตของคนเกิดวันอาทิตย์เหมือนเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวก็ลงเดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวก็ลงแต่คุณก็จะมีความอุดมสมบูรณ์ไม่อดไม่อยากคุณเอาตัวคุณรอดคุณมีเสน่ห์นะคะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดีวันที่ว่า ถ้าคุณโชคดีเหมือนว่าคุณเปิดบุญเปิดกุศลของคุณคนไหนทำดีหรือสร้างบุญเก่าอะไรเก่าเนี่ยวันนี้คุณจะได้พบแต่สิ่งดีๆนะคะ ของคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ ไพ่ดูวันต่อวันนะคะ อย่าลืมว่าจะไปตรงกับใครเป็นไพ่ส่วนรวมค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันจันทร์นะคะ ขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่คนเกิดวันจันทร์ค่ะ ไพ่ส่วนรวมนะคะ ดูวันต่อวันค่ะ ความเข้มแข็งมุ่งมั่นนะ สิ่งที่คุณมุ่งมั่นปรารถนาสิ่งที่คุณสร้างคุณอยากจะทำอะไรเนี่ย คุณมีพลังที่ช่วย คุณไม่ได้ทำคนเดียวอะไรอย่างนี้นะคะ เมื่อถือว่าเป็นดวงดีดวงเสน่ห์ดวงมีอำนาจ ดวงเหมือนว่ามีต่อสู้ดวงของคนต่อสู้จะต้องทำความสำเร็จให้ได้อะไรอย่างนี้นะคะ แต่ชะตาน่ะมันเหมือนคนน่ะมันลำบากลำบน บางทีมันจะต้องแบ่งปันช่วยเหลือคนอื่น พอมีก็จะต้องมีค่าใช้จ่ายบางทีมาในรูปแบบไม่ได้ให้ไม่ได้ทำบุญให้ทาน มาในรูปแบบถ้าคุณทำบุญให้ทานช่วยเหลือคนอื่น มันก็จะจุดเสียเงิน แต่คุณก็เหมือนยังได้กุศลนะคะ เนี่ยสามถ้วยเนี่ยบางทำให้ชีวิตคุณดีอยู่ก็จริงแต่แบบว่ามันจะเป็นที่แบบชนิดว่าคุณไม่ควรจะเสียที่ถ้าคุณได้เสียไปแล้วทำบุญไปแล้วหรืออะไรไปแล้วเนี่ยก็ผ่านไปแต่ถ้าเผื่อว่าคุณยังไม่เสียคุณจะต้องมีข้าวของเสียหายเรื่องจะต้องเสียเงินเสียทองนะคะของคนวันจันทร์ในระยะนี้นะความสำเร็จที่จะทำขอให้คิดให้ทำอย่าลังเลเหมือนคุณเป็นคนลังเลนะคะเนี่ยแต่ชีวิตคุณจะมีการต่อสู้บางทีคุณก็นึกฮึดสู้ขึ้นมาบางทีก็นึกไม่ยอมใครเป็นเพราะไม่ยอมใครเรื่องเลยต้องมีปัญหาอยู่เรื่อยๆคุณไม่รู้ตัวคุณเองคุณนักสู้แต่คุณต้องสู้ให้ถูกให้ต้องนะคะบางทีคุณฮึดสู้ขึ้นมาเนี่ยเหมือนว่าคุณฮึดสู้คือไม่ยอมใครทั้งนั้นใครจะไม่ว่ามุมจะมาแบบไหนมุมไหนคุณต่อสู้เหมือนคุณได้เปิดปากโต้เถียงทำอะไรอย่างเงี้ยมันชีวิตคุณก็เลยต้องเป็นอย่างเงี้ยดีมั่งไม่ดีมั่งดีมั่งไม่ดีมั่งแต่ตัวคุณเนี่ยตอนนี้พลังกรรมถ้าคุณไม่แบ่งปันไม่ทำบุญคุณก็มันเข้าของจะต้องเสียหายคือว่าดวงเหมือนจะต้องจ่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณมีมีหิ้งพระไว้คุณทำกระปุกไว้หนึ่งใบอ่ะจ่ายไปแล้วทำบุญหยอดไฟหยอดค่าน้ำค่าไฟมันก็เอาเคสได้นะคะของคนเกิดวันจันทร์เพราะชะตาเนี่ยเป็นคนที่มีเงินก้อนไม่ได้มีเงินไม่ได้มันจะต้องมีคนมีเรื่องใช้จ่ายอะไรไปของคุณนะคะของคนเกิดวันจันทร์ถึงยังไงคุณก็มีพลังส่วนตัวมีพลังที่ช่วยเหลือคุณคุณอาจจะมองไม่เห็นทำไมคุณชีวิตคุณคลี่คลายเพราะมีคุณมีพลังดีๆช่วยที่ช่วยเหลือตัวคุณนะคะวันนี้ก็จะถามว่าให้คุณเก็บอารมณ์หน่อยนึงอย่าคิดสู้บางครั้งก็ไว้ในใจมั่งไม่ไม่ต้องโต้ตอบด้วยว่าให้ได้ยินเสียงด้วยวาจาด้วยคำพูดอะไรคุณจะไม่มีศัตรูเพราะคุณเนี่ยเป็นหาเรื่องใส่ตัวตลอดนะคะ ต่อมาของคนเกิดวันอังคารค่ะ ขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันอังคารนะคะ ไพ่ส่วนรวมนะคะ ดูวันต่อวันว่าจะไปตรงกับของใครบ้างค่ะ ความสุขความสำเร็จนี้ให้ความเข้มแข็งนะวันนี้เปิดให้คุณนะ คุณมีความสำเร็จมีความเข้มแข็ง ถึงยังไงก็มีหนึ่งฮ่องเต้หรือว่าราชาอะไรแล้วแต่หนึ่งคทาเนี่ย แต่คุณมีใจเป็นสุนทรีเหมือนว่าเป็นเป็นมีดนตรีการในหัวใจคือความสุขนะคะ คือว่าคุณก็ยังมีความสุขคิดอะไรก็ยังเออสบายอกสบายใจความสบายอกสบายใจมีให้การเงินของคุณนะคะ คุณก็เหมือนคุณทำได้เงินของคุณคุณสร้างได้ที่คุณมีคุณใช้คุณอะไร ก็เป็นเพราะบุญกุศลงานเงินของคุณเหมือนคุณทำได้ถึงจะได้ไม่เต็มร้อยแต่คุณก็ได้ ตัวคุณมีเงินละผ่านมือนะคะ มีแบบว่าคุณก็ทำได้อะไรได้เหมือนแปด มีเจ็ดเหรียญแปดเหรียญเท่านี้ก็คุณก็สบายตัวรอด เพราะเนี่ยคุณจะได้รับข่าวดี พอตอนเย็นคุณจะได้รับข่าวดีเรื่องการเงินการทอง การเงิน สามารถหมุนเวียนไปได้สามารถเหมือนว่า ทำให้ดีได้ข่าวดีคุณจะมีความสำเร็จคุณคิดจะสร้างอะไรทำอะไร มีความสำเร็จให้การดวงการเงินที่มีเหรียญฮะคือว่าไม่เจ็บไม่ป่วยเหมือนมีโชคมีลาภเราก็เหมือนได้เหรียญแล้วเหมือนกันนะคะ เหมือนสิ่งดีๆนะก็คือเหรียญบางทีไม่เป็นตัวเงินก็ได้นะคะ ของคนเกิดวันอังคาร วันนี้ถือเป็นวันดีของคุณ คุณใช้ชีวิตให้แบบว่า รอบคอบคิดให้ดีการเงินการทอง อะไรคุณมีความสำเร็จคุณมีจะได้รับข่าวดีเรื่องเงินนะคะ ของคนเกิดวันอังคารวันนี้ถือเป็นวันดีโรคภัยไข้เจ็บไม่มีค่ะความรักครอบครัวอุดมสมบูรณ์มีความสุขค่ะ วันนี้คือวันดีของคนเกิดวันอังคารนะคะ ต่อมาของคนเกิดวันพุธค่ะ ขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันพุธนะคะไพ่ดูวันต่อวันค่ะว่าจะไปตรงกับของใครบ้างนะคะ คนเกิดวันพุธนะคะ วันนี้เป็นวันที่ เทวดาเจ้าที่เจ้าทางหรือว่าราศีเป็นเหมือนว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วการคุ้มมาในตัวคุณมีความเมตตา มีให้ความสุข กับคุณแต่คุณน่ะดวงคุณน่ะมันกินยังมีกิเลสยังไม่ยอมคนยังเหมือนว่าชีวิตคุณยังต้องต่อสู้ใจคุณยังร้อนยังรุ่มนะ ให้คุณตั้งเหมือนว่าทำใจให้เย็นไว้นะคะ อย่าต่อสู้กับอะไรทั้งสิ้นเขาบอกว่าคุณต้องมีสติคุณจะมีความสุขได้อย่าวู่วาม อย่าบูอย่าวู่วามมีความสุขได้เพราะสติของตัวของคุณเองนะคะ การเงินถึงมองไม่เห็นแต่มาด้วยพลังเหมือนบุญเก่ากุศลเก่า เจ้าที่เจ้าทางผีบ้านผีเรือนหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพบูชาให้คุณนะคะ ให้คุณชีวิตคุณจะอุดมสมบูรณ์คุณคุณมีสติคุณจะได้รับข่าวดี คุณจะได้พรจากเทพ พรจากเทพสิ่งที่คุณขอนะคะ คือคนเกิดวันพุธวันนี้พอช่วงเช้าก็มีสติช่วงกลางวันไรตัวนะคือร้อนเหลือเกินนะคะ คือร้อนไม่ยอมใครดิ้นรนไม่ยอมใครอะไรอย่างนี้ แต่พอตกตอนเย็นคุณใช้ชีวิตแบบมีสติมีความสุขดี ได้รับข่าวดีก็ใจเย็นวันนี้มีความรุ่มร้อนอยู่ในตัวนะ การเงินไม่ได้เดินมองไม่เห็น แต่ก็ไม่ได้มีสิ่งร้ายๆสุขภาพร่างกายก็ ดีมีมีความสุขดีไม่คนที่เคยเจ็บเคยป่วยก็จะดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ของคนเกิดวันพุธก็ถือเป็นวันดีของคุณค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันพฤหัสนะคะ ขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันพฤหัสค่ะ ไพ่ดูวันต่อวันนะคะ ว่าจะไปตรงกับของใครบ้าง จะได้รับข่าวดีมีเรื่องดีๆมาให้ หรือว่าจะมีเรื่องไม่ดีก็จะได้ทำใจอยู่อย่างสงบไพ่ดูวันต่อวันอย่างดูวันนี้ทักทายไม่ดี วันพรุ่งนี้อาจจะเป็นวันดีของคุณนะคะ คนเกิดพันวันพฤหัสค่ะ ขอเป็นตัวแทนตัดไพ่ตัดไพ่คนเกิดวันพฤหัส หนักหน่อยนะ ดาบ คุณแบกภาระที่หนัก แบกปัญหาทำงาน หรือว่าปัญหาสร้างอะไรไว้ หรือปัญหาเปิดเวรเปิดกรรมหรืออะไรแล้วแต่นะ คนเกิดวันพฤหัสวันนี้หนักอกหนักใจแปดดาบอะแปดดาบชีวิตคุณถึงจะได้ดีคุณก็ไม่ได้อยู่เป็นสุขเหมือนต่อสู้อยู่ บางทีเป็นคนที่มีเงินมีทองร่ำรวยแต่สุขภาพไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย วันนี้ไพ่ดูวันต่อวัน วันนี้จะบอกให้เหมือนเตือนนะคะ วันนี้ทำอะไรวันนี้มันสู้แล้วไม่มีความสุขค่ะ ความสุขของฮ่องเต้คือว่าเป็นความสุขที่โดดเดี่ยวไม่อยากยุ่งกับใครชีวิตอยากอยู่ลำพัง ไม่อยากยุ่งไม่ชอบสังคมอะไรอย่างเงี้ยแต่คุณมีความอุดมสมบูรณ์มีให้นะแต่ปัญหาที่ภาระที่คุณแบกอาจจะเป็นกรรมเก่าเนื้ออะไรมันเหน็ดเหนื่อยเหลือเกินเจ้าที่เจ้าทางวันดีคืนดีก็โผล่ขึ้นมาเตือนวันดีคืนดีก็โผล่ขึ้นมาพูดว่าทำไมไม่นั่นบางครั้งคุณที่คุณร้อนคุณลนคุณอะไรคุณก็ต้องสะดุดใจมั่งคุณทำอะไรไว้แต่กับสิ่งที่มองไม่เห็นตัวตนหรือเปล่าไหว้เจ้าที่เจ้าทางหรือเปล่าให้น้ำให้ท่าหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะแต่ตัวคุณน่ะ เป็นคนที่ฉันมีความสุขฉันก็อยู่ฉันอยู่คนเดียวฉันอยู่อย่างมีความสุขฉันไปเที่ยวคนเดียวฉันทำอะไรฉันก็ทำคนเดียวชีวิตฉันเอาตัวรอดฉันอยู่ยังไงก็มีความสุขแต่ตอนนี้มันมันมันมีภามันจะทำให้คุณเกิดปัญหาแบกภาระบางทีคุณไปเป็นนายหน้าให้ใครก็เป็นภาระเป็นหนี้เป็นสินมีเรื่องมีราวอะไรอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นต้องทำให้ดีบางทีเนี่ยเจ้าที่เจ้าทางกับพลังกรรมถ้ามาบวกกันวันนั้นนะถ้าคุณไปทำพลาดไปเซ็นสัญญาไปประกันให้ใครวันนั้นคุณก็จะเดือดร้อนนะคะของคนเกิดวันพฤหัสวันนี้ก็ไม่ดีวันพรุ่งนี้อาจจะดีก็ได้นะคะ ต่อมาของคนเกิดวันศุกร์ค่ะ ขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันศุกร์นะคะ ไพ่นี้ดูวันต่อวันว่าจะไปตรงกับของใครบ้างนะคะ คนเกิดวันศุกร์วันนี้ชีวิตนะ จะมีการขยับเขยื้อนเปลี่ยนแปลงนะคะวงล้อเนี่ยเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณจะอย่าเอาเปลี่ยนแบบไหนจะเปลี่ยนไปทางที่ดีหรือไม่ดีขึ้นอยู่กับบุญกุศลที่คุณทำขึ้นกับดวงที่คุณทำตัวที่คุณทำนะคะแต่คุณน่ะ พลังคนที่ใช้จะคนเกิดวันศุกร์ที่มีสตินะเหมือนทำตัวเหมือนพวกพระพุทธรูปเนี่ยก็จะมีสิ่งที่คุ้มกันภายนอกรอบเนี่ยเข้าไม่หาไม่ถึงตัวคุณให้คุณอยู่เฉยๆคุณอย่าเป็นเป็นพระสงฆ์พระสงฆ์คุณเปิดปากคุณจะเปิดช่องโหว่ให้เขา เข้าหาได้ เพราะฉะนั้นชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลงของคนเกิดวันศุกร์นะ วันไพ่วันนี้วันเดียวนะ ให้ระวังตัวหมายถึงว่าคุณทำตัวเป็นพระพุทธรูป คุณมองไม่ไม่ยุ่งไม่เกี่ยว คุณอยู่กับที่ที่คุณอยู่ คุณอยู่ในส่วนของคุณนะ คุณจะไม่มีเรื่องมีจะอะไรสิ่งร้ายๆก็จะไม่มาเปลี่ยนชีวิตคุณได้นะ จะไม่มาทำร้ายคุณได้ เพราะคุณเหมือนมีเกาะเกาะแก้วคุ้มครองตนนะคะ มีสิ่งที่คุ้มครอง แต่ถ้าคุณทำตัวเป็นพระสงฆ์คุณเปิดปากพูดเรื่องนู้นเรื่องนี้เท่ากับเปิดช่องโหว่ไม่มีสิ่งคุ้มคุ้มครองที่จะต้องเตือนวันนี้ เพราะชีวิตน่ะ จะเปลี่ยนบุญกรรม เปลี่ยนบุญเปลี่ยนกรรม หรือว่าถ้ากะเปลี่ยนมาเป็นกรรมทำกรรมก็จะหมุนไปทางที่ไม่ดี ถ้าเผื่อเหมือนว่า ทำแต่ความดีก็ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้หมุนไปทางที่ดีนะคะ ของคนเกิดวันศุกร์ ความสุขคุณจะได้รับความความสำเร็จของกำนันความสุขสิ่งที่คุณมุ่งหวังนะคะ ถึงยังไงคุณก็ยังมีบริวารมีพาหนะ คอยปกป้องคุ้มครอง คอยจะทำอะไรก็มีคนช่วยเหลือ แต่เนี่ยเปิดวันนี้เป็นกงที่หมุนนะคุณต้องสร้างความดี เพราะถ้าเพราะที่พูดนี่ดวงของคนวันศุกร์บางทีจะมีช่องโหว่มีปัญหานะคะ เพราะว่าให้คุณทำตัวเป็นพุทธพระพุทธรูปชีวิตคุณใครก็ทำร้ายคุณไม่ได้ค่ะ ของคนเกิดวันศุกร์วันนี้นะคะ ต่อมาของคนเกิดวันเสาร์ค่ะ ขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันเสาร์นะคะ ไพ่ดูวันต่อวันค่ะว่าจะไปตรงกับของใครบ้างนะคะ คนเกิดวันเสาร์นะละ พระอินทร์ทรงช้างฤาษีทรงช้างอะไรแล้วแต่ทางที่คุณเดินไปนั้นจะมีฝากน้ำยังไงนะแต่คุณก็ผ่านไปได้ คุณผ่านไปได้ คุณมีพาหนะยิ่งยิ่งใหญ่มีบุญเก่าที่ยิ่งใหญ่ ช่วยให้คุณผ่านพ้นไปได้ แต่คุณมีพลังกรรม การเงินสามเหรียญเนี่ยแต่ทำมีจะต้องแบ่งปัน มีต้องแบ่งปันจะเต็มใจหรือไม่เต็มใจคุณก็ต้องแบ่งปันต้องเลี้ยงดู คุณก็ต้องทำใจแบ่งปันนะคะ คือพลังกรรมนะวันนี้นะสามเหรียญการเงินคุณมีก็ใช้ไปได้ แต่คุณจะมีคนเหมือนว่าคุณมองไม่เห็นหรอกถ้าคุณไม่ได้ช่วยเหลือใครไม่ทำบุญ คุณก็ต้องเหมือนว่าจะต้องเสียเงินเสียทองอะไร เพราะมันมีมาตอดอยู่ความสุขความอุดมสมบูรณ์คุณมีให้ถึงไงคุณ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองความสำเร็จความมุ่งหวังที่อยากจะทำนะคะ อยากจะทำอะไรคุณจะได้รับข่าวดีเรื่องดีๆนะ มีโชคมีลาภนะ อันนี้มีมีโชคมีลาภนะ ให้คุณคิดให้ถูกคุณอาจจะมีโชคมีลาภมีลาภลอยอะไรขึ้นมานะคะ ของคนคนเกิดวันเสาร์ถือว่าเป็นดวงแข็งเรื่องการเอ่อการงานแข็งเรื่องดวงชะตาที่ใครก็ ขวางคุณไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ความอุดมสมบูรณ์ในครอบครัวความสุขคุณจะได้รับข่าวดีได้รับของกำนันได้รับสิ่งดีๆนะคะ วันนี้ก็ถือเป็นวันดีของคุณถึงจะมีสามเหรียญถึงจะต้องมีคนคอยเบียดเบียน เรื่องการเงินการทองเนี่ย มีหญิงมีหยางมีเหมือนว่ามีขาวมีดำเนี่ยมีลูกมีเต้าเหมือนอะไรแล้วแต่จะคอยแทะคอยเกาะคอยประจบประแจงคอย ต้องการจะ เอาของคุณน่ะ คือว่าอยากได้อะไรของคุณอย่างเงี้ย ก็มีแต่คุณก็เอาตัวคุณรอดคุณก็มีความสุขใช้ชีวิตไปวันๆหนึ่งนะคะ มีความสุขวันนี้ก็จะถามว่าดีไหมก็ดีนะคะเพราะอุดมสมบูรณ์ไม่ลำบากลำบนเทพคุ้มครองค่ะ ของคนเกิดวันเสาร์นะคะ ขอให้โชคดีทุกๆคน